สวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพาแฟนๆมาชมนี่เราอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ มี บิ๊กC มินิด้วยนะครับพามาชมบรรยากาศภายใน บิ๊กC มินิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมราคาสินค้าเนี่ยจะเหมือนบ้านเราไหมนะครับ นี่ เป็นมินิมาร์ทที่ลาวเนาะนี่นะครับ บรรยากาศภายในคล้ายๆบ้านเราเลยนะครับ แต่มีเบียร์ขายด้วยนี่โอ้โหนะฮะ นี่ให้ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อน นะก็เข้ามา feel เหมือน บิ๊กC มินิบ้านเราเลยนะครับผม บิ๊กซีเนี่ยก็มา ลงทุนในลาวเนี่ยเยอะมากนะครับ นี่เนาะก็ เท่าที่ดูเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าจากไทยนะครับ เนาะ นี่ นะครับ feel feel ถ้าปิดตาให้เราเดินเข้ามาเนี่ยก็นึกว่าอยู่ประเทศไทยอะครับ เนี่ยแต่ว่าถ้าถ้าเห็นกล่องอะไรพวกนี้ก็ รู้เลยว่าอยู่ประเทศลาวนะครับนี่ เนาะ แล้วที่อันนี้เดินวนให้ชมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูว่าสินค้าจะมีอะไรบ้างนะครับผม นะ คลิปนี้ไอ้คลิปเนี้ยพาลุยเวียงจันทน์กันเลยนะฮะ นะเป็นบรรยากาศสินค้าบางอย่างก็เหมือนไทยนะครับเป็นของไทยบางอย่างก็ไม่มีที่ไทยนะครับนี่อย่างอย่าง ขนมปังอย่างเงี้ย นะครับ ยูโรเนี่ยเป็นภาษาลาวนะครับ สามพันห้าร้อย กีบ ประมาณกี่บาทอะประมาณสิบบาทนะฮะ สี่พัน กีบเนี่ย นี่เป็นบรรยากาศ ภายใน บิ๊กC มินินะครับของสปป.ลาวนะครับผม นี่ถ่ายถ่ายให้แฟนๆชมพี่ซองพี่ซองงงว่าหายไปไหนเนี่ยอย่าง น้ำดื่มเนี่ยน้ำดื่มน้ำดื่มของเราก็จะเป็นน้ำดื่มหัวเสือนะครับ แพ็คละ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กีบนะฮะราคาเงินกีบที่เราแลกมาก็คือ หนึ่งบาทเท่ากับหกร้อยห้าสิบกีบนะครับก็ลองลองหารกันดูนะครับบวกลบคูณหารเนาะก็มียาธาตุน้ำขาวไทยนครเนี่ย มีครบเลยนะครับนี่เป็นบรรยากาศของ Big C Mini นะครับ นี่ Fisherman Friend นี่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย กีบนะครับผม เป็นเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะนี่เป็นชั้นของยานะครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็น เครื่องใช้ พวกแป้งสบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวเราดู อะไรดี ก็มีครบนะครับเนี่ยสบู่นกแก้ว หกพันห้าร้อย กีบ ประมาณสิบ สิบกว่าบาทนะครับ เนี่ยเนาะพยายามเล็กลุงเล็กก็พยายามแปลงค่าเงินเนี่ยสบู่โปรเทคก็มีนะครับ พามาชม คล้ายๆบ้านเราเลยนะฮะนี่ก็ เป็นยาสีฟันนะครับผมนี่แต่แองเคอร์เนี่ยบ้านเราไม่มีไม่เคยเห็นเลยนะฮะ ยาสีฟันยี่ห้อแองเคอร์เนี่ยนะครับ เนาะก็เอามาให้ชมกันนะครับแองเคอร์เนี่ยกล่องมันคล้ายๆกับคอนเกตเลย ดูสิ
ไทยทั้งนั้นเลยนะ
นะ นี่แต่แองเคอร์เนี่ยไม่รู้ของของประเทศอะไรคล้ายๆคอนเกตเลย
อืมอุ้ยอันนี้เหมือนแปรงที่เราใช้ไหม
เนี่ยนะเออ อันนี้มี แปรงสีฟันด้วยนะครับอันนี้ น้ำยาบ้วนปาก เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยกีบโอ้ร้อยร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
อืม
นะครับผม นี่เนาะแล้วนี่ก็ โซฟี <laughs> มีของพี่ซองใช้ไหม ไม่มีนะเนาะแต่ว่ามีพวก นะครับ ทิชช่งทิชชู่เนี่ยครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็นมุมน้ำดื่ม พี่ซองกระแล่ม กระแล่ม กระแล่มก็คือไอศกรีมนั่นเองนะครับกระแล่มเป็นภาษาลาวแปลว่าไอศกรีมนี่เนาะ
กระแล่มผัด
นี่นะแล้วพี่ซองพี่ซองชอบกินกระแล่มผัดที่ลาวเลย นะที่เราไปเจอที่หลวงพระบางนะครับ
น้ำแข็ง
นี่ก็เป็นพวกโค้กพวกแฟนต้าสไปร์เนี่ยโอ้ภาษาลาวเลยสไปร์ นะครับ นี่เนาะ
น้ำก้อนเจ็ดพันกีบ
นี่ อันนี้น้ำก้อนนะครับ เจ็ดพันกีบก็ราคาใกล้เคียงกับบ้านเรา
นะ
น้ำแข็งน้ำแข็งเป็นเป็นถุงอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า นี่นะครับ น้ำเปล่าขวดเล็กห้าพันกีบเดี๋ยวไปดูที่ตู้แช่กันนะครับ นี่เนาะไฮไลท์ของที่ทุกคนมาเมืองลาวต้องห้ามพลาดนะครับตู้นี้เลยพี่ซอง นี่นะครับราคาเครื่องดื่มเขาบอกว่าเครื่องดื่มของลาวเนี่ยราคาไม่แรงราคาดีนะครับเนี่ยเบียร์ลาวกระป๋องสั้นก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย กีบ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบบาท ประมาณเนาะแล้วก็เนี่ยมีมีหลายๆแบบเนี่ยอันนี้ สองหมื่นห้าพัน เบียร์ลาว กรีนครบรอบห้าสิบปีของลาวนะครับ นี่เนาะอันนี้ นี่ก็
สองหมื่นสาม
ขวดเล็กก็สองหมื่นสามพัน นะครับแล้วเนี่ยมีเบียร์ร้านช้าง สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ เบียร์ลาวแก้วใหญ่คือ สองหมื่นห้าพัน
แต่
ที่ที่ลาวเนี่ยเรียกเรียกขวดว่าแก้วนะครับ
แต่ว่า
เนี่ย
ถ้าอยากได้เบียร์ถูกต้องไปร้านข้างนอก
อ่า
ร้านข้างนอกนี่จะขายหมื่นห้า
ใช่ อ่า
ถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยเออแต่อันนี้เป็นขวดเล็กถูกกว่า
อ่า
อ่าขวดเล็กหมื่นเจ็ด
ใช่ อ่านะครับ
แล้วแต่ร้าน
แล้วก็มีนี่อ่ะ เอ็มร้อยห้าสิบหรือมีโซของ พี่จองกับคันเลน
มีโซ
มีโซนะครับนี่ก็มีครบแล้วครับสินค้าเนาะนี่แล้วพวก
จะเอาน้ำไหมคนละขวดไหม
ขนมนมเนย ก็มีนะครับผม
หรือว่าเอาขวดเดียว
นี่ เอาขวดเดียวก็ได้ครับ นี่แล้วก็พวกเนี่ยนมของ น้ำหวานอะไรเนี่ยก็มีครบนะครับ Double C นี่ก็มีบ้านเราก็มีนะครับ มีเหมือนกันเลย ส่วนใหญ่ก็มาจากบ้านเรานะครับ ขนมเทสโต้เนี่ยเออไดโซเนี่ยเทสโต้เนี่ยถ้าบ้านเราขายยี่สิบที่นี่ขายหมื่นหกพันห้าร้อย เออก็ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน เนาะ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆที่เอามาฝากเนี่ย พวกนมพวกเนี้ยก็ คล้ายๆกับบ้านเรานะฮะ อาจจะแพงกว่านิดนึงนิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่ไม่ต่างกันมากนะครับ แล้วก็มีพวกมาลีนี่ของหวานนะครับ แล้วก็ผักผลไม้ก็มีครบเลย นะฮะแต่ที่บ้านเราไม่มีเนี่ย เบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีนี่นะก็เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นคลิปสั้นๆที่เอามาฝากกันเพราะว่าลุงเล็กเดินผ่านมาแล้วก็เจอพอดีนะครับ ว่าเป็น บิ๊กซีมินิเนาะก็เอามาฝากแฟนๆกัน นี่นะครับ อันนี้หนึ่งหกหกสี่บลองเนี่ยนะครับ แต่ลุงเล็กเคยมาเมื่อเมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ย ราคามันก็ปรับขึ้นตามค่าเงินนะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะถูกกว่านี้ อันนี้ก็ค่าเงินกีบลาวอ่อนไปบ้างนะครับ ก็ ก็มีขึ้นราคา นี่ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยกีบ มาม่าพี่บิ๊กนะครับบิ๊กแพ็ค หมื่นห้าหมื่นหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยกีบ ประมาณโอ้อันนี้สิบกว่าบาทเลย นะสิบห้าสิบหกบาทเนี่ย แพงกว่าบ้านเรานะครับ พวกมาม่าเนี่ยนะครับ นี่เนาะอันนี้ก็หมื่นหกเนี่ยโอโอเค ที่บ้านเราขายสิบห้าบาท อันนี้เกือบยี่สิบบาทนะครับ นะอันนี้ก็เอามาฝากแฟนๆกัน ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวเวียงจันทน์นะครับ ก็ลองมาเที่ยวกันสักครั้งให้โกโกแก่ ประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับ บ้านเราถ้าถูกอย่างเงี้ยขายยี่สิบบาท นะก็ มีบวกเพิ่มนิดนึงนะครับจากจากการขนส่งแล้วก็นำเข้าอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องเสียภาษีให้กับทางประเทศลาวกันนะฮะ นี่กะปิน้ำปลาพวกนี้ก็มีนะครับ นี่ดูอะไรดี อ่าน้ำปลาที่พลุตนะครับนี่ อันนี้สี่หมื่นสอง หกสิบกว่าบาท บ้านเราเท่าไหร่ บ้านเราไม่ไม่น่าจะถึงบ้านเราขวดอย่างนี้ยี่สิบกว่าบาทสามสิบเนี่ยนะ ก็เนี่ยครับตาม ตามราคานะครับ นี่ส่วนใหญ่ก็นี่แหละสินค้าไทยนะครับผม นำเข้าอ่าแต่มีน้ำจิ้มนี่นี่นี่สินค้าลาวนะครับ ของลาวนี่นะครับ ของลาวก็มีเนาะ นี่สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อัปเดต บรรยากาศมินิมาร์ทนะ บิ๊กซีมินิของกรุงอ่า นครหลวงเวียงจันทน์นะครับผมนี่พี่สองได้น้ำมาขวดหนึ่งนะครับ น้ำเท่าไหร่
ห้าพัน
อ่าน้ำห้าพันกีบนะครับ ก็เจ็ดบาทนั่นแหละนะโอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ อัปเดตเท่านี้แล้วกันนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม